สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ผัดหมี่ชะอมปลาทู ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมเส้นหมี่อบแห้งนะคะ เป็นเส้นหมี่ขาวขนาด 90 กรัมค่ะ ก็คือประมาณ 1 แผ่นนะคะ แช่น้ำให้นิ่มค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณ 5-10 นาที พอเส้นหมี่ของเรานิ่มดีแล้วนะคะ เราก็สะเด็ดน้ำเอาเส้นหมี่ขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็พักเส้นหมี่ไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมเครื่องปรุงในการผัดกันค่ะ มีน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำเปล่า 1/4 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมเครื่องปรุงให้ละลายเข้ากัน แล้วก็พักเครื่องปรุงไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลางค่ะ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็นำปลาทูนึ่งจำนวน 2 ตัวค่ะ แกะเอาก้างออกให้หมดนะคะ ใส่ปลาทูลงไปทอดค่ะ ให้เราทอดปลาทูไปนะคะ จนกระทั่งปลาทูนึ่งของเรานั้นแห้ง แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ใช้เวลาทอดปลาทูประมาณสัก 3-4 นาทีนะคะ ทอดให้หนังของเขากรอบด้วยค่ะ พอปลาทูของเราแห้งดีแล้วนะคะ ให้เราเขี่ยปลาทูไว้ข้างกระทะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสับ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วลงไป ตามด้วยชะอม 1 ถ้วยพูนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อตอนต้นคลิปค่ะ เครื่องปรุงที่เราผสมไว้เทลงไปทั้งหมด แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงกับเส้นหมี่และก็ผักชะอมนะคะ ให้เส้นหมี่และชะอมสุก ใช้เวลาผัดประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ พอแห้งได้ที่ดีแล้วเราก็โรยหน้าด้วยพริกไทยเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้พอเข้ากันอีกครั้ง จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จาน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดหมี่ชะอม ปลาทู อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับผัดหมี่กระเฉดนั่นเองค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนวัตถุดิบเล็กน้อยนะคะ สูตรพร้อมวิธีทำโดยละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ